ฮาเลลูยา แท้จริงแล้วโลกมนุษย์นี้ก็ต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องจากกัน ก็ต้องตายทุกคนก็หนีไม่พ้นแต่ชีวิตคริสเตียนนี้พระเจ้ารู้ว่าไม่ต้องกระวนกระวายหรอกพระเจ้าหนุนใจ ชาวโลกหรือมนุษย์นี้ เวลามีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรืออะไรเสียชีวิตแล้วก็แล้วแต่ก็อย่าไปกระวนกระวายอย่าเศร้าโศกเสียใจเพราะพระเจ้าทรงเตรียมที่ไว้แล้วสำหรับคนที่เป็นบุตรของพระองค์ ที่มีความหวังเดี๋ยวลองมาฟังข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะดีมากเลยนะแล้วก็ยกตัวอย่างนี้นี่งานศพพี่เขยผมนะเนี่ย เขาก็พิมพ์ไว้ข้างหลังเลยให้อ่านพอดีเลยให้ ชาวโลกให้พี่น้องเขาได้อ่านไปด้วยนะเปิดไปเลย1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ13ถึง18ชีวิตคริสเตียนเราดีอย่างนะ เวลาคนตายนี่เขาไม่เรียกตาย เขาเรียกล่วงหลับไปตามพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ แล้วก็เวลาจัดพิธีงานศพนี้เขาก็ไม่เขียนว่าเป็นงานศพเขาจะเขียนว่าพิธีไว้อาลัยและระลึกถึง ไว้อาลัยและระลึกถึง เพราะพระคัมภีร์มีบอกไว้ เอาเมื่อพบแล้วเราจะอ่านพร้อมกันสักรอบหนึ่งก่อน1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ13ถึง18เขียนไว้ว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านไม่ทราบความจริงเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้วเพื่อท่านจะไม่เป็นทุกโศกเศร้า อย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนและทรงคืนพระชนแล้วโดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ในข้อนี้เราขอบอกให้ท่านทราบตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราผู้ยังเป็นอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจะล่วงหน้าไปก่อนคนเหล่านั้นที่ล่วงหลับไปแล้วก็หามิได้ ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพดีและด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจเหตุฉะนั้นจงปลอบใจกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิดอาเมน พี่น้องจดเอาไว้แล้วกลับไปลองอ่านช้าๆดูนะเราจะสบายใจถ้ามีญาติพี่น้องเราเสียหรือว่าล่วงหลับไปเนี่ย เราจะไม่กังวลกระวายเหมือนชาวโลกเขาเหมือนคนที่ไม่มีความหวังผมวงเอาไว้นี้ออกมาได้ถึง5ประการใหญ่เลยประการที่หนึ่งก็คือไม่อยากให้ท่านไม่ทราบความจริงแปลว่าพระเจ้าอยากให้มนุษย์ได้ทราบความจริงเรื่องนี้คำตรงนี้นะเขียนมันคือมันสลับนิดนึงแต่ความหมายชัดเจนที่สุดคือพระเจ้าอยากให้ทุกคนได้ทราบ นะ ในข้อนี้ถ้าอ่านผ่านๆแล้วบางครั้งจะงงเนี่ย เราไม่อยากให้ท่านไม่ทราบความจริง เรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว แปลว่าอยากให้ทราบเห็นไหมอยากให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ แต่คนเหล่านั้นไม่กล้าจับพระคัมภีร์ไม่กล้าอ่านพระคัมภีร์ถามว่าเขารู้ไหมหมดสิทธิ์เห็นไหม กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดไป ไม่รู้ว่าแผ่นดินสวรรค์มีจริงเปล่าพระเจ้ามีจริงเปล่า เราตายแล้วเราจะไปไหนไปอย่างไร พระคัมภีร์บอกไว้หมดเลยเห็นไหมแปลว่าคนที่ถ่อมใจลง คนที่ยอมอ่านพระคัมภีร์สักนิดหนึ่ง ก็จะรู้ความจริงเรื่องนี้ เรื่องการที่ล่วงหลับไปล่วงหลับไปนี่ใช้สำหรับลูกของพระเจ้านะคริสตชนนะคริสตชนไม่ว่าคริสตังคริสเตียนคณะนิกายไหนแล้วแต่คนที่เชื่อในพระเจ้าองค์นี้ไม่มีการตาย เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าล่วงหลับไปก่อนเดี๋ยวพ่อแม่ผมก็หลับไปก่อนเพราะในพระคัมภีร์บอกวันสุดท้ายทุกคนจะลอยขึ้นไปหมดเห็นไหมนะการประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องของพระเจ้าเนี่ยที่จะให้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าได้ยินได้ฟังเนี่ยงานศพดีที่สุดเลย จริงๆผมก็ไม่เคยฝึกมานะ แต่เมื่อเขาให้พูดถึงงานศพเนี่ยเราก็ค้นพยายามจดไว้ข้อพระคัมภีร์ที่อะไรเกี่ยวกับสวรรค์เกี่ยวกับนรกเกี่ยวกับความรอด เกี่ยวกับมนุษย์มาจากไหนตายแล้วไปไหนเนี่ยเอามาใช้ได้เลย แล้วผมก็พูดได้เต็มที่งานศพถ้าคนไม่ดังก็โอเคคนไม่เชื่ออาจจะน้อย แต่ถ้าคนดังอ่ะ โอ้โห คนไม่เชื่อทั้งนั้น อย่างเช่น งานแม่ของหมอมาลีที่พิ้วโอ้ผมชอบมากเลย มันเป็นโอกาสของการประกาศเลย เราสามารถพูดเรื่องของพระเจ้าความรอดตายแล้วไปไหนล่วงหลับไปยังไงแล้วแต่เรื่องของพระเจ้าให้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันคนได้ฟัง โอ้โหพระเจ้าทรงพอพระทัย แล้วสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วถ้าพระเจ้าไม่ให้พูดไม่สามารถที่ไปพูดได้หรอกแต่ว่าพระเจ้าต้องสถิตอยู่ด้วยและการประกาศนี้เรามองเห็นชัดเลยว่าโอ้โหอย่างน้อยที่สุดเขาได้ยิน งั้นการประกาศข่าวประเสริฐหน้าที่ของทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะเราจะทำยังไงให้ได้คนได้ยินมากที่สุดเราจะทำยังไง งานศพแน่นอน คนที่ไม่เชื่อได้ฟังมากที่สุดถ้างานประกาศบอกทุ่งนาเชยหรือคอนเสิร์ต แบบสนาม แบบในอะไร การประกาศข่าวอย่างใหญ่เลยฟื้นฟูอย่างใหญ่เลยคนเป็นหมื่นๆคริสเตียนคริสตชนทั้งนั้น เขาได้ยินจนเบื่อแล้วทุกอาทิตย์ใช่ไหม แต่งานศพนี้บีบบังคับคนที่ยังไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังให้เขาได้ยินโอ้ขอบคุณพระเจ้าเลยเรื่องนี้ขอบคุณพระเจ้านะ โอเค ผมชอบมากครับผมก็ออกไปหลายงานนะเกี่ยวกับงานศพ ก็ส่วนมากก็ใช้หัวข้อพวกนี้นะจดเอาไว้พวกนี้ใช้ได้เลยถ้าคนที่ไปเจอคนที่ใกล้ตายคนที่กำลังจะตายนะพูดเรื่องพวกนี้เขาจะสบายใจแต่ถ้าเขาต้องเชื่อพระเจ้าของเรานะโอเคผมวงเอาไว้อีกประการ แรกก็คืออยากให้มนุษย์ได้รู้ถึงเรื่องความจริง เรื่องการล่วงหลับไป คือไม่ได้ตาย เพราะเดี๋ยวยังมีข้อที่จะต้องฟื้นอีกนะประการที่สองคือพระเจ้าก็ไม่อยากให้คนที่อยู่ข้างหลังนั้น ได้โศกเศร้าเสียใจเหมือนคนที่ไม่มีความหวัง แปลว่าคนที่อยู่ในทางของพระเจ้ามีความหวังเห็นไหม ผมจึงบอกว่าการที่เราไปเชื่อศาสนาปฏิบัติตามศาสนาต่างๆเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่คุณต้องมีเป้าหมาย คุณไม่เชื่อโอ้เขาเชื่อก็เชื่อตามเขาโอ้ดีดีดี ทำความดีถือศีล ทำได้หรือเปล่า มันดีไง ทุกคนก็บอกดีอยู่แล้วศีลธรรมบัญญัติแต่ทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้ทำไม่ได้แล้วคุณจะเอาอะไรคุณมีความหวังในชีวิตคุณเอาชีวิตไม่สำคัญเพราะมันต้องตายอยู่แล้ว นะไม่มีใครหนีพ้นความตายได้แต่จิตวิญญาณนี่สิ จิตวิญญาณ จำไว้เลยว่าคุณทุกศาสนาเขาก็บอกว่าทุกคนก็มีจิตวิญญาณจิตวิญญาณตัวนี้มันไม่ตาย ถ้าเชื่อพระเจ้า เขาบอกจะตายครั้งเดียวตายฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายจิตวิญญาณไม่ตายแต่คนไม่มีพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าองค์นี้ไม่มีความหวังต้องตายสองครั้งด้วยซ้ำไป ตายฝ่ายเนื้อหนังอันนี้จำอยู่แล้ว เผาไป ถ้าตามพระคัมภีร์ไม่มีความหมายเลยเนื้อหนัง พระเจ้าทรงสร้างจากดินตายแล้วก็กลับกลายเป็นผงขี้ดินไป จบแต่คนที่ไม่มีพระเจ้าจะต้องตายฝ่ายจิตวิญญาณอีกคือโดนพิพากษา ถ้าตามพระคัมภีร์ทิ้งในบึงไฟนรกที่ไม่รู้จักดับไหม้ น่ากลัวไหนมา ในโลกนี้ ศาสนาดี คำสอนดี ความหวังคุณไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน แต่มาศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย มันชัดเจนท้าทาย แต่ไม่เอา แปลกไหม แล้วไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ไม่เอา <laughs> ผมงงนะงงกับคนไทยจริงๆเลย ของง่ายๆ เชื่อด้วยใจรับด้วยปากก็รอดแล้ว พระเจ้ารับไว้เป็นบุตรแล้วโอ้โห คุณต้องเชื่อก่อนว่าพระคัมภีร์นี้เป็นพระคำของพระเจ้าเป็นพระสัญญาของพระเจ้า เมื่อคุณอ่านแล้วคุณฟังแล้วคุณต้องเชื่อ ถามว่าพระเจ้าองค์นี้คืออะไรอ่ะ สัญลักษณ์ไม้กางเขนเนี่ยสำคัญ พระเยซูเสด็จลงมาในสภาพมนุษย์ยอมตายยอมรับความผิดบาปของมนุษย์ทั้งโลก ไว้ในพระกายของพระองค์และยอมถูกตอกตรึงตายบนไม้กางเขนและวันที่3พระองค์ทรงฟื้นจากความตายนี่แหละคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ นี่แหละคือความหวังของผู้ที่เชื่อ ถ้าพระเยซูไม่ฟื้นจากความตายคุณไม่ต้องไปเชื่อหรอก พระเยซูก็ช่วยคุณไม่ได้เขาก็ตายไปแล้วอะ แต่ในพระคัมภีร์บันทึกไว้อย่างชัดเจน พระเยซูตายบนไม้กางเขนบ่ายช่วงบ่ายประมาณ3 โมงแผ่นดินไหวแผ่นฟ้าผ่าโอ้ม่านในวิหารขาดเลย งั้นทุกคนที่เชื่อในพระเจ้านี้ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายความผิดบาปทั้งหลายพระเจ้าทำลายทิ้งหมดเลย เชื่ออย่างเดียวเพราะว่าพระเยซู ยอมรับ แล้วก็ถูกตรึงตายทรมานบนพระกายของพระองค์เรียบร้อยหมดแล้ว นี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่เชื่อ นะถ้าพระเยซูไม่ได้ฟื้นจากความตายหมดสิทธิ์เลยพวกเรา ในนี้ก็เคยมีบันทึกไว้อ่ะถ้าอ่านดีๆแล้วจดเอาไว้บางครั้งบางข้อนี่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าที่ตายแล้ว การประกาศของเรา ก็ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์และไม่มีพลัง ฮะ ถ้าเราเชื่อพระเจ้าที่ตายแล้วอ่ะ จะไปประกาศอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวเขายังช่วยตัวเขาไม่ได้เลยนะชัดเจนเลยมั้ย <laughs> แต่นี่พระเยซูฟื้นจากความตายและยังทรงพระชนอยู่ในพระคัมภีร์บอกวันนี้วันนี้พรุ่งนี้และสืบไปเป็นนิจ นี่คือพระเจ้าของเรา ฉะนั้นทุกวันนี้เราเชื่อพระเจ้าที่ยังทรงพระชนอยู่เราจึงต่อสู้กับโลกฝ่ายวิญญาณที่เรามองไม่เห็นได้ โดยความเชื่ออย่างเดียวต้องเชื่อนะ โอเคเรื่องปัญหาต่างๆในชีวิตมีทุกคน ผู้รับใช้พระเจ้าก็มีปัญหาเยอะแยะ มันยิงเข้ามาตลอดเวลา เพราะพระคัมภีร์บอกว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในเนื้อหนังนี้ หนีไม่พ้นหรอก ปัญหา สารพัด โอ้โหบางครั้งเหนื่อยอ่อนเลยบางครั้งแทบจะ เหมือนโยบเลย ภรรยาบอกให้ด่าพระเจ้าสาปแช่งพระเจ้าและทิ้งพระเจ้าไปเลยหันหลัง ไปเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่เมื่อเรามีประวัติและเรามีตัวอย่างให้ดูแล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้อดทนเพราะว่าคนเรานี้ต้องจำไว้ว่าชีวิตเราไม่ยืนยาวนักหรอก อายุไม่เกิน100 ปีก็ไปกันหมดแล้ว จุดนี้จึงบอกว่าอย่าไปหวังมากในโลกนี้หรือในเนื้อร่างกายนี้ มันไม่มีความหมายสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย บ้านอันถาวรของเราคือแผ่นดินสวรรค์ นะขอบคุณพระเจ้า นี่สิ่งเหล่านี้คือความหวังของผู้ที่เชื่อ เอาประการที่3เราเชื่อพระเยซู ที่ยังทรงพระชนอยู่ ประการที่4โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์นะ โดยพระเยซูคนที่เชื่อในพระเยซูเมื่อล่วงหลับไปแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกพระเจ้าจะนำมากับพระองค์หรือไปกับพระองค์ได้เห็นไหม นี่คือความสบายใจนี่คือความหวังอันยิ่งใหญ่ ของผู้ที่เชื่อนะ ประการที่5ก็คือด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ มีการเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอน ซึ่งพระเยซูก่อนเสด็จขึ้นสวรรค์พระเยซูก็ได้ตรัสกับสาวกแล้วเราจะกลับมาอีกเหมือนอย่างที่ท่านเห็นเราขึ้นไป ในพระธรรมยอห์น ฉะนั้นต้องมีการเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาทำไมล่ะกลับมาเพื่อรับพวกเรา เพื่อรับคนที่ยังเหลืออยู่เห็นไหม ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะเวลานี้ที่ว่าเขาประชุมเขาสอยดาวอะ น้ำจะท่วมโลก <laughs> จริงๆเราขี้เกียจค้าน ท่วมไม่มีถ้าสึนามิมีแค่หลังคาบ้านมี แต่ท่วมแบบตายหมดไม่มีหรอก เพราะพระคัมภีร์ท่านเขียนไว้ 4,000 กว่าปีแล้ว สมัยโนอาห์น้ำท่วมสูงกว่าภูเขา40 วัน 40 คืนตายหมดนกยังตายเลยไม่มีที่เกาะเห็นไหม นั่นคือน้ำท่วมโลกแต่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระเจ้าบอกว่าเราจะให้เป็นให้ตายอยู่ที่เราและมนุษย์บาปพระเจ้าไม่รู้จะแก้ไขยังไง ล้างโลกเลยเหลือ8ชีวิตแล้วมาถึงพวกเรา และพระเจ้าก็สงสารมนุษย์และสัญญากับโนอาห์ว่าต่อไปนี้นะถ้าเห็นรุ้งกินน้ำจะไม่มีน้ำท่วมโลกอีกแต่พระคัมภีร์เราบอกไว้อย่างชัดเจนว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้วันใดเวลาใดที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมา ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เรื่องสำคัญมากเนี่ย โอ้แต่พวกเรามีความหวัง พระเจ้าบอกอย่ากระวนกระวายเลย เมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาจะเกิดอะไรขึ้น ง่ายนิดเดียวพระเจ้ามารับพวกเราไปอยู่กับพระองค์บนแผ่นดินนิรันดร์กาลถาวรนะเราอ่านต่อไป